ชวนตกแต่งบ้านนะคะ รีโนเวทใหม่ ก็กำลังเตรียมจะทาสีนะคะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับนิ้งนะคะ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้นะคะจะมาชวนตกแต่งบ้านนะคะ นิ้งก็อยู่ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเหมือนโซนห้องนั่งเล่นเนาะเป็นโซนที่เราแบบจะทำการรีโนเวทใหม่ เดิมอ่ะเป็นผนังสีชมพู ไม่รู้นะว่ามันอยู่มานานแค่ไหน แต่ก็คือมันค่อนข้างที่จะเก่า มีรอยแตกมันรอยถลอกสีถลอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็เลยมีความคิดอยากจะรีโนเวทใหม่ ตรงส่วนเนี้ยส่วนผนังสีขาวตรงเนี้ยก็เป็นโซนทำงานของนิ้งนะคะ ที่นิ้งเพิ่งได้ทำการรีโนเวทประมาณเดือนหนึ่งที่แล้ว ก็คือตรงนี้นะคะ ตอนแรกที่นิ้งทำมันเป็นเหมือนกับมุมเก็บของเก่าๆอับๆไม่มีอะไรเลยก็แบบมาแต่งใหม่ทาสีใหม่ แล้วก็นั่งโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สรุปการทำครั้งนี้รู้สึกว่าเราได้ใช้ประโยชน์จากมุมนี้มากขึ้นจากตอนแรกที่แบบว่ามันเป็นแค่มุมรกๆไว้เก็บของดองของไว้ เพราะว่าแบบบ้านเราค่อนข้างเล็กเนาะแล้วค่อนข้างที่จะแบบไงซื้อแต่ไม่ทิ้งอ่ะ
แค่อยากจะขอเก็บ ไว้
คือซื้อมาเก็บแต่ไม่ทิ้ง พอได้ทำอย่างนี้ก็รู้สึกใช้งานพื้นที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็โอเค เราก็เลยมีความคิดที่อยากจะทำสีขาวทั้งหมดเลย ถามว่าทำไมต้องเป็นสีขาว เพราะมันมินิมอลเหรอ เพราะมันสวยเหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วอะที่นิ้งเลือกใช้สีขาวเพราะว่าบ้านนิ้งอะมันเป็นเหมือนกับทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะ แล้วมันค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ที่จำกัดเนาะ ค่อนข้างที่จะแคบอะไรเอาง่ายๆจริงแล้วสีขาวอะมันลวงตาเราให้เรารู้สึกว่าห้องมันกว้างขึ้น ตรงมุมห้องตรงเนี้ยสว่าง เห็นโซนตรงเนี้ยรู้สึกมันเอ้ยมันกว้างขึ้นว่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ สีขาว แต่จริงๆแล้วอะสีขาวอะมันมีหลายเฉดมากเลยนะ เยอะมากๆนี่เราก็เพิ่งรู้ตอนที่เราแบบทาสีตรงนี้นะ สีขาวโทนร้อน สีขาวโทนเย็นเลย คือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งของสีขาวพวกเนี้ยที่มันไม่ใช่สีขาวแม่สีแบบ white ไปเลยว่าสีขาว off-white สีขาว off-white มันจะเป็นสีขาวที่ไปเจือปนกับแม่สีโทนร้อนกับโทนเย็น สีส้มๆกับสีฟ้าๆอะไรเงี้ยไปผสมเป็นเฉดผสมไล่ไปเรื่อยๆเป็นโทนสีอะไรเงี้ย เราก็ต้องคำนึงถึงว่าห้องที่เราอยู่เนี่ยแสงมันเข้ามากแค่ไหน ถ้าเกิดแสงเย็นแบบแสงสีส้มเข้าแบบมากๆอะไรเงี้ยเราก็ควรจะใช้สีขาวโทนเย็นๆหน่อย เพื่อที่จะแบบเบสแสงให้ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ทำให้รู้สึกมันส้มจนเกินไปมีโทนสีเย็นมาช่วย drop ลงให้ตัวแสงส้มมัน drop ก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าห้องเราอยู่ตรงส่วนไหน เราจะใช้สีโทนไหนให้มันเหมาะสม ตรงนี้นะคะก็เลือกใช้เป็นสีขาวสีนี้นะคะ สีขาวโทนอุ่นเนาะเป็นสีขาวนมประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะแต่งห้องไปจะแค่ไหนค่ะ ก่อนทาสีเนี่ยเราต้องเก็บของก่อนนะคะ เพราะว่าของค่อนข้างที่จะรกมากๆ ก็กำลังเตรียมจะทาสีนะคะ แต่ว่าก่อนจะทาสีเราต้องคุยก่อนพามารู้จัก พี่ชายของเรานะคะ วันนี้ที่เป็นผู้ช่วยของเราเลย
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ ห้องของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะ ทาสีขาวทุกมุมแล้ว ของก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าก็เอาเท่าที่ได้ ครั้งนี้นะคะเป็นการตกแต่งบ้านแบบประหยัดนะคะ มีสิ่งไหนก็เอามาใช้ อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ ทิ้ง <laughs> พาทัวร์พาทัวร์ ตรงนี้เนาะก็เป็น เก้าอี้ม้านั่งที่มีอยู่แล้ว ก็เลยเอามาตั้งตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นมุมทำงานของเราเนาะ นอน ก็เป็นโซนนั่งเล่นประมาณนี้ คราวนี้นะคะก็เหมือนกับทาสีบ้านใหม่เนาะจัดเฟอร์นิเจอร์ ก็ติดพวกม่านพวกอะไรอย่างเงี้ย
การจัดเฟอร์นิเจอร์ก็มีผลเหมือนกันนะคะ เช่น ตู้เก็บของเราวางไว้ตรงนี้ แล้วเจ้าตู้เก็บของเนี่ยมันดันไปบังช่องเปิดของเราทำให้แสงมันเข้ามาได้ไม่ทั่ว อีกทั้งมันยังไปเบียดที่โซฟาให้โซฟามันไม่ได้อยู่ตรงกลางทำให้มันไม่ balance กับทีวี แต่ถ้าเราย้ายเจ้าตู้มาไว้ตรงนี้แทน ห้องเราก็จะดูมีสัดส่วนมากขึ้น แถมยังได้ walk in closet ใกล้กับห้องน้ำด้วย
จริงๆแล้วเราอยากจะเชียร์ให้ทุกคนแบบมาแต่งบ้านมากๆ บางคนก็อาจจะแบบบ้านใหญ่บริเวณหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่จริงๆเราจะบอกว่าเอ่อถึงบ้านเล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงไม่มีงบก็ไม่เป็นไร จริงๆก็เป็นนั่นแหละ ถ้าไม่มีงบก็พยายามมองหาสิ่งรอบๆตัวเนาะ เหมือนอย่างเก้าอี้นั้นอะเก้าอี้นั้นจริงๆก็เป็นเก้าอี้ที่แบบนานมากๆเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้งาน ตอนแรกก็คือพับเก็บ มันแบบซุกอยู่ในห้องเก็บของเนี้ย แล้วก็เอามาตั้ง หรือว่าจะช่วยแบบปลูกต้นไม้ น้องตะบองเพชร หรือว่าเป็นต้นอะไรก็ได้อะไรเงี้ย มาช่วยทำให้ห้องสีขาวของเรามันดูแบบ มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เหมือนอย่างอันเนี้ย จริงๆไม่เข้าเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่มีเงิน สำหรับใครที่งบหนาๆเนี่ยนะก็คิดว่าโชคดีแล้วนะก็คือซื้ออุปกรณ์แต่งบ้านเข้ามาเนี่ยมันก็แต่ภาพรวมถามว่าชอบไหมชอบนะ
เพราะว่าพอภาพรวมมันออกมา เรารู้สึกว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะก็ได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ แต่ว่าก็สนุกดีอะ อีกความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็คงเป็นตอนที่เห็นงานเสร็จอะ พอเห็นงานเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่า happy